สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายพามาเบิง วิธีการเลี้ยงงัวของแต่ละคนเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นการเลี้ยงงัวแบบ อ้อมรั้วลวดไฟพี่น้อง เจ้าของบ่ได้มาใกล้เลยจ้ะปล่อย ปล่อยไว้เลยจ้ะพี่น้อง งัวเพิ่นก็ฮู้ฮู้เด้พี่น้อง อันนี้งัวยายจ้ะงัวน้อยยายสองตัวนี้ นี่รั้วลวดไฟแต่เพิ่นบ่ได้ปล่อยไฟดอกจ้ะพี่น้อง บ่มีไฟดอกแต่ว่างัวเพิ่นฮู้พี่น้อง งัวเพิ่นฮู้งัวเพิ่นบ่ออกเลย จะงัวยายล่ะสิพยายามเข้าไปหางัวเขาเจ้า นี่นี่ลวดไฟพี่น้องนี่ตกอยู่นำขี้ดินเด้ ตกนอนไปนำขี้ดินเจ้าของเพิ่นก็ บ่ได้มาเลาะเบิ่งบ่ได้สนใจปล่อยงัวแล้วก็เข้าไป บ้านอยู่บ้านเพิ่น แล้วงัวฮู้จ้ะพี่น้องมื้อนี้ยายสิพา อ่ามาเบิ่งวิธีการเลี้ยงงัวอีกอย่างหนึ่ง อ่าของพ่อใหญ่เลาเลี้ยงงัว อยู่กับคอกเลยจ้ะพี่น้อง แล้วยายสิพาไปเบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงแบบใดเลี้ยงสำบาย อันนี้เราเลี้ยงนำทุ่งนาพี่น้อง เลี้ยงนำทุ่งนาแบบ อ้อมไฟก็สำบาย แต่ว่ายายเลี้ยงก็บ่ได้สำบายเด้อพี่น้องนี่ งัวยายนี่ ต้องได้มานำ เลี้ยงจ้ะพี่น้อง งัวหาตัวหนึ่งก็เลี้ยงยากยากพี่น้อง อึดหญ้าปีนี้พี่น้อง ไปจ้าเดี๋ยวพายายพาไปเบิ่งพ่อใหญ่เลาเลี้ยงงัวพี่น้อง ฮะ
มาห้อยซะอีก
เอาเอาน้ำเกลือ
เออแต่ว่าล้างล้างหญ้าก่อนเนี่ย
เออ
ล้างหญ้าให้สะอาดแล้วก็บาดนี้ก็ต้องเอา กาไว้จักลิตรหนึงเอามาใส่บวกหัวหัวหัวก็เป็นวิธีเลยครับ
เออ ให้มันนัวบ่
ให้มันนัวให้มันแซ่บแล้วเนาะ
โอ้ข้อยก็หัวแต่เห็นสูตรใหม่อีกแล้วบัดนี้
บ่อยบ่แม่นสูตรใหม่น่ะเนาะอยู่ธรรมดามันปกติมัน
บ่ข่อยข่อยบ่เคยอั่นเฮ็ดให้กินน่ะนะ
เออแต่กินกับมิกัน เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวมาใส่กากน้ำตาลใส่อัน อันยายาง่วงอ้วนมาใส่อันนี้อีกโอ้ยเท่าเท่า
โอ้เอาเกียร์เกียร์ธรรมดาเฮานี่บ่เกียร์แกงเฮานี่บ่
เออ เกียร์เฮานี่ล่ะเดี๋ยวผส้มน้ำละลายก็เฮาก็ใส่เลย
โอ โอ้เอามาหด
เอามาหด
ให้มันมันมีรสนัว
เออมันแซ่บ
ให้มันกินดี
ให้มันกินดี
โอ้
บัดมัน
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พามาหาความรู้จากพ่อใหญ่เลาเลี้ยงงัวมาหลายปีพี่น้อง เลาบ่ได้ใส่เสื้อจ้ะอาจสิได้ยินแต่เสียงเลาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเกี่ยวไสล่ะพ่อเกี่ยวท่ามบ่
ข้ามข้าม
โอ้
เฮ็ดไว้กินแล้วไปมันกิน
เกี่ยวเอาหรือตัดเอา
โอ้ยตัดนี่แล้ว
บ่ อ้าไปตัดซุมื้อ
นี่ เอามากิน ลาไปก็มาลา
เป็น เป็นดูเป็นมัน
ว่าเป็นยังไงล่ะบ่ได้ทานหยัง ทานหยังก็บ่ได้ก็กินได้เต็มที่
<laughs> เออเฒ่าแล้วติ
เอ้ยบ่ได้เราเราอย่างนี้
โอ้สิออกมื้อใดล่ะงัว
จักได้จักได้บ่
อืมโอ้ย มันหายบ่พอ
แล้วมันจะกินเลย
อืม อืม อ้าดงัว
มันคือการกินนี่คือมันกินนี่คือล่ะ
งัวอ้วนคัก
กินมัน นอนกินเบิดมือเบิดขึ้น
เบิดมือเบิดขึ้นเอาเอาใส่ห้างจังซี่ตลอด
โอ้ย ใช้ตลอดนี่มื้อนี้
โอ
ตอ้นขึ้นกลางคืนให้กินไปนี่ก็นี่
เออ
ตลอด
เออ
เอามากแต่มันไม่กินอีกสนุก
เออ
สนุกกิน
สนุกกิน
อ่าแต่ว่าคนที่สิรู้ตาย
กิน <laughs>
ใช้เงินมือหน่อย
แม่นอยู่พอ
เสียค่าน้ำมันน้ำมันรถน้ำมันเครื่อง ว้ายทุกมัน
เอ้ยเฮาไปเติมอันน้ำมันขี่ไปเนาะ
ว้าย
น้ำมันเครื่องตัดหญ้าทั้งน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์
เออ น้ำมันคน
ทั้งน้ำมันคนอีพอเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อาด
อันแต่แต่คือว่าตัวมือปัญญาที่อัน ไม่ใจหรอกผมมีปัญญาที่อันเลี้ยงหลายได้
เออเอาเลี้ยงซ้ำนี่ละติ
ทำนี่แล้วก็ดีเป็นอัน เป็นกำลัง
บ่ไหวเนาะพอ
ว้าย
โอ้กินดีตัวละ
อาจจะใช้มี ถ้าใช้จ่ายเดือนนึงบ่บ่มันก็ไปแล้วเนี่ยสามพันสี่พันอะไร
อันอันย่างธรรมดาดินี่เนาะ
ปกติ
ปกตินี่นี่เดือนละสามพันสี่พันนี่
เออปกติอาจจะพออันน้ำมันเฉพาะค่าใช้จ่ายนี่ละ
เออ
ของงวดที่ดี
พองัวเจ้าให้บ่
เอาว่าไปกินเหมือนกันนั่นแหละ
บ่
มันจะกิน
เออข้อยก็เสียวอยู่ดิ
เออมันจะกิน
ถ้ามันวืดมาใส่
เพราะว่านี่
เอากิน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  อู้ยไอ้ไอ้นมไข่แล้วตัวละแม่นั่น
เออแต่แต่แบบว่าเดือน
นม นมไข่แล้ว
ว่าเดือนกุมภาพันธ์
เออ เดือนกุมภาติ
ไปเดือนกุมภาพันธ์ก็ต้องไปไป้ไปเรียนเบิ้ง
โอ เออตัว
มันก็มีหน้าที่เบิ้ง มันก็มีหน้าที่จะหางาน เออที่ให้หน้าที่มันแต่เพิ่นบ่อยู่กับเบิ้ง
<laughs> เออ เออ
มือใดเพิ่นไปบวชแต่ที่ข้ามเบิ้ง
เออ
คุณ
เออ
อันไปเลี้ยงถ้าว่าเป็นเลี้ยงงัวมันบ่คือจะพอจะแม่เลี้ยงเลย
ตะกี้เลี้ยงน้ำทงน้ำทาเลี้ยงห่อเขาเลี้ยง
เออ
ห่อเขาน้ำเลี้ยงเนาะ
เออมันจะเป็นอย่างอาจจะมือเที่ยงกันไม่บ่อยเลี้ยงไปดีมันมันบ่มันบ่กินได้นี่
เออ
มันต้องบ่ถือแดดถือฝนน้อยมันกินฟันที่ยังกระโดดก็ปวดหัว
อืม อืม อืม
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ยไปเลี้ยงกระทะเลี้ยง อันนี้อันนี้กำลังเลี้ยง อันนี้กำลังเลี้ยงนี่ย่าไปเลี้ยงเลยถ้าว่าหมายถึงว่ากำลังกำลังจับกำลังคน
อันงัวงัว
เนี่ยมัน
งัวหลายๆนี่อ้วนแหมเขาเจ้าเลี้ยงจังไดบุนี่
อันนั้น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 มันมี มันมีจุดประสงค์ของเขาเนาะ
เพราะเขาเลี้ยงใส่อันนั้นอิหยังก็
ยายาต้นยาต้นอย่างต้นต้นห้ามต้นอันว่า
ยา อื
อาหารเสริมเนาะเราอาหารเสริมยังดีแต่แค่อันนี้แค่แต่น้ำตาลนี้
ม เออ
ยายากับยาธรรมชาติก็เพี้ยง
ยากัญญาธรรมชาติเนาะบ่แม่น
เราเพี้ยง
บ่แม่น
ก้อนเพี้ยงเขาจะกินก้อนเขานั่น
เออ
เขาจะไม่กินเมื่อธรรมดาเนี่ยมันเอาใช้น้ำใช้ยาใช้น้ำสีเนี่ยนะ
โอ้
เฮาวนบ่ได้นี่เฮาเลี้ยงธรรมชาติอยู่
ต้องเลี้ยงธรรมชาติเนาะพอ
เออเลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงแบบนี้
อืม
ไปเลี้ยงหลายเขาเจ้าบ่ได้
ป๊า ดงัวเขาเจ้าเป็นเศร้าสามสิบยังอ้วนว่าซั่นอู้ยคนละเงิด
เออ อ้วนจังได
<laughs>
เงิน
เออ
อันคือว่ามือนึงเขาสิเบิดหน่อยร้อยบ่หั่น
เนี่ย
หน่อยพันบ่หั่น
แม่นอยู่
อันบ่บ่นี่ย่างว่าบ่เบิดนี่ตีเอาต่ำเอาทิ่มๆนี่บ่เกินอย่างต่ำสุดนี่ห้าร้อยมือนึง
มื้อหนึ่งสิ
เออของเขา
อืม
ว่าการสร้างเท่าใด เท่าใดยาเท่าใด
ฮะ
มาห้วยซะอีก
เอาเอาน้ำเกลือ
เออแต่ว่าล้างล้างยาก่อนเนี่ย
เออ
ล้างยาให้สะอาดแล้วก็บาดนี้ก็ต้องเอา กาไว้จักลิตรนึงเอามาใส่บวกหัวหัวหัวก็เป็นวิธีเลยครับ
เออ ให้มันนัวบ่
ให้มันนัวให้มันแซ่บแล้วเนาะ
โอ้ข้อยก็หัวแต่เห็นสูตรใหม่อีกแล้วบัดนี้
บ่อยบ่แม่นสูตรใหม่ละเนาะอยู่ธรรมดามันปกติมัน
บ่ข่อยข่อยบ่เคยอั่นเฮ็ดให้กินน่ะนะ
เออแต่กินกับมีกัน เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวมาใส่กากน้ำตาลใส่อัน อันยายาง่วงอ้วนถึงมาใส่อันนี้อีกโอ้ยเท่าเท่า
โอ้เอาเกียร์เกียร์ธรรมดาเฮานี่บ่เกียร์แกงเฮานี่บ่
เออ เกียร์เฮานี่ล่ะแต่ว่าผส้มน้ำละลายก็เฮาก็ใส่เลย
โอ โอ้เอามาหด
เอามาหด
ให้มันมันมีรสนัว
เออมันแซ่บ
ให้มันกินดี
ให้มันกินดี
โอ้ <laughs>
บัดมันก็สิกินน้ำดีกินน้ำดีมันก็อันอ้วน
เออ
ง่วเนี่ยธรรมดาง่วนี่มันมันจะบ่กินน้ำที่เก่ากันเด้คือกล้วยกล้วยเนี่ยสมมุติว่ามันตั้งไว้เป็นเก้าสิบอันมันก็จะกินน้ำกัน
เออ เออ
มันลึกง่วนี่
<laughs> มันเหม็นปากเหม็นดังกัน
ถ้าจะพวกกันจะพวกเลี้ยงมันจะหูจักว่าอาบาตัวตัวหรือบ่ตัว
โอ้ เออเออเออ โอ้เฮ็ดดีเนาะพ่อเนาะเจ้าเนาะอืม
มันเก่งมันเก่งจริงเกิดเป็น
อืม
มนุษย์มากกันเฮ็ดจังซี่ล่ะ
โอ้
อย่าลืมว่าค่าใช้จ่าย ที่ที่ค่าใช้จ่ายกูนี่อันเอาเฉพาะซอยยี่สิบ
เออ
เดือนนึงเนี่ยฉันเบิดว่ากว่าบาทก็แสดงว่าสุดยอด
เออ
บักอันหกสิบเจ็ดเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนี่
เออ
มือละสามบาทก็ยังบ่อยู่มัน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 ใส่พวกพ่อคนแม่นจังได๋ล่ะ
เออ
นะ
<laughs> ข่อยแฮ่งเดี๋ยว
เขาบ่แม่นว่าใส่ดอกบ่เขาไม่ว่าใส่หยังดอก เป็นหยังก็ว่าคำว่าอันสามร้อยบ่อยู่ บางครั้ง อันน้ำมันรถมันรถธรรมดานี่ก็ไปไปเจอร้านแต่ตั้งเจ็ดสิบบาทเมื่อขวดนึง
แม่น
ก็ได้สองมือสองมือหรือสามมือ
เออ เออ
ก็เจ็ดสิบบาท
เออ
เอารถไรมั่วใส่ก็เจ็ดสิบบาทบาทค่าอันน้ำมันรถตัดหญ้าค่านี่เองนะโอ้ยค่าปากตอวอนี่มันกินจะขาบ
เออ <laughs>
ด้วย น้อง
เพิ่นเลี้ยงงัวมาโดน
อันอันบ่บ่มีบักใจดอกอันอันคือเอาคือกูว่าตรงๆไปตรงมาร่อง
เออ แม่นอยู่พอ
อันนี้คือสำรองนี่เดินหน้าไปได้แต่บ่มีคือสำรองให้มันขายรถ อันตัวตัวนึงสิแต่มันสิสิขายสี่พันขายที่มือหามือคือสมัยที่หาปีขึ้นหลังนี่บ่ได้
เออเออ
ย่างให้เขาก็จะมาให้แค่สองมือ